สวัสดีครับ พบกับผมเซลเต้ประเสริฐผลยูสด์คาร์หนองบัวลำภูครับ วันนี้ผมก็มี NISSAN ALMERA ปี 2012 สีขาวนะครับ มานำเสนอเครื่องยนต์ 1.2D นะครับ เรามาชมภายนอกกันเลยนะครับ น้องใหม่เข้าใหม่สวยๆหล่อๆเลยนะครับ เรามาดูภายในกันเลยนะครับ เบาะของเราก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ สีดำภายในกว้างขวางครับ เรียบง่าย ส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะครับ คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ ส่วนเกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ กว้างขวางมากเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านหล่อๆเลยนะครับ แบตเตอรี่เราก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เครื่องยนต์ 1.2E นะครับ ราคาเซลเต้ขายอยู่ที่ 240,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะผ่อนงวดก็งวดอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อ 092-934-0441 นะครับ เซลเต้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ